ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ undertale Alternative Universe Story ในตอนของ endertale เรื่องราวที่ได้ทำการสานต่อจากเรื่องราวของจักรวาลหลักที่ได้จบลงไปในเหตุการณ์ Two Pacifics เริ่มต้นเรื่องราวของจักรวาล endertale หลังจากที่ฟิกนั้นมอบอิสระให้กับเหล่ามอนสเตอร์ได้สำเร็จ ในคืนหนึ่งแซนั้นตื่นขึ้นมาจากฝันร้ายที่เขานั้นเห็นพาพลัสนั้นถูกฆ่าตาย มันทำให้เขานั้นต้องออกไปหาอะไรดื่มซะหน่อย เพื่อที่จะทำให้ตัวเองนั้นสงบใจลง และในคืนนั้นเขานั้นก็พบว่าพาเพลัสนั้นกำลังปลอบใจฟิกซ์ที่เธอนั้นกำลังร้องไห้ราวกับว่าเธอนั้นฝันร้ายมาด้วยเช่นกัน ซึ่งแน่นอนว่าฟิกนั้นฝันร้ายเกี่ยวกับเรื่องราวของคาร่าที่พยายามบังคับให้เธอนั้นทำการรีเซ็ตโลกนั่นเอง จนสุดท้ายแซนก็ได้เข้ามานอนอยู่ในห้องนอนของพาเพลัสด้วยเช่นกัน ทั้งสองได้ช่วยกันปลอบใจฟิก และบอกให้เธอนั้นนอนหลับลงอย่างสงบ ไม่ต้องคิดมากนะเจ้าหนู และคืนนั้นก็ผ่านพ้นไปด้วยดี ตัดมายังเช้าวันใหม่ แซนนั้นตื่นขึ้นมา พร้อมกับต้องทำหน้าที่ในการส่งตัวฟิกกลับบ้านของเธอ นั่นก็คือบ้านของคุณแม่ทอเลียว และที่บ้านของฟิกนั้นก็มีแอสเลียวอยู่ด้วยเช่นกัน เนื่องจากเรื่องราวหลังจากจบ Two Pacific นั้น ฟิกนั้นได้แบ่งวิญญาณครึ่งหนึ่งของตัวเองมอบให้กับแอสเลียว เพื่อช่วยให้แอสเลียวนั้นยังคงสภาพร่างกายเดิมเอาไว้ จะได้ไม่ต้องกลับไปเป็นร่างของดอกไม้ฟาวี่อีกนั่นเอง และในระหว่างที่ฟิกนั้นยังคงหลับอยู่ คุณแม่ทอเลียวก็ได้อุ้มฟิกนั้นกลับไปยังห้องนอน ซึ่งในระหว่างที่ฟิกนั้นกำลังนอนหลับอยู่ ก็ได้มีเสียงหลอนดังเข้ามาในหู เนื่องจากคาร่านั้นเป็นคนทำ เสียงของเพื่อนพ้องที่กำลังจะตายนั้นเข้ามาในหัวของฟิก มันทำให้ฟิกนั้นตื่นขึ้นมาอีกครั้ง และพบว่าแอสเลียวนั้นแค่นอนตกเตียงเท่านั้นเอง ก่อนที่เธอนั้นจะหันไปทางกระจก และพบว่าคาร่านั้นกำลังจ้องมองเธออยู่ คาร่านั้นพยายามบังคับให้ฟิกนั้นทำการรีเซ็ตอีกครั้งหนึ่ง แน่นอนว่าเจอหน้าแม่งทีไรก็แต่พูดถึงเรื่องรีเซ็ตจนคนอ่านอยากจะเข้าไปซัดหน้าแม่งสักทีหนึ่งมึงหยุดพูดเรื่องรีเซ็ตสักที ซึ่งคาร่านั้นก็พยายามบังคับขู่เข็นให้ฟิกแม่งรีเซ็ตสักทีหนึ่ง จนกระทั่งแอสเลียวนั้นตื่นขึ้นมามันทำให้ฟิกบอกแอสเลียวกลับไปว่ามันเป็นเพียงแค่ฝันโง่ๆน่ะ และฟิกก็ได้พาแอสเลียวนั้นออกไปเล่นข้างนอกด้วยกัน หลังจากนั้นวันเวลาก็ผ่านไปเร็วเหมือนโกหก ฟิกนั้นได้เติบโตขึ้นมาพร้อมกับแอสเลียว ซึ่งมันก็ผ่านไปแล้ว สาม ปี ที่เหล่ามอนสเตอร์และมนุษย์นั้นอาศัยอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข ตัดไปยังเหตุการณ์ในปัจจุบันฟลิกกับแอสเลียวทั้งสองนั้นกำลังเล่นเกมยึดธงกันอย่างสนุกสนาน ว่าใครนั้นสามารถดึงธงไปได้คนคนนั้นจะชนะ ซึ่งมีอันไดและพาเบลัสนั้นเป็นคู่แข่ง โดยที่มีแซนนั้นเป็นเหมือนผู้ป้องกันฐาน ซึ่งแม่งก็กำลังนอนขี้เกียจอยู่นั่นเอง ทั้งสี่กำลังต่อสู้กันอย่างสนุกสนาน โดยที่มีคนหนึ่งนั้นนอนขี้เกียจอยู่ ซึ่งในแต่ละหน้านั้นก็ได้มีการโชว์ฉากการต่อสู้ต่างๆ รวมทั้งพลังใหม่ๆที่ฟิกนั้นได้สร้างขึ้นมา ควบคู่กับคอมโบการต่อสู้ที่ทั้งสองคนนั้นคิดค้นขึ้น ณ ตอนนี้ฟิกนั้นสามารถใช้พลังปฏิทานของตัวเองได้คล่องแคล่วมากขึ้น จนเธอนั้นสามารถตีฝ่าวงล้อมของพาเบลัสและอันไดกำลังมุ่งหน้าไปยึดธงเพื่อที่จะชนะเกมนี้ แต่ทว่าเธอนั้นก็เกิดเห็นภาพหลอนขึ้นมาเสียก่อน จากพลังของคาร่าที่ได้เข้ามาแทรกแซง มันทำให้ฟิกนั้นพลาดท่าถูกพลังเวทบนกระดูกนั้นเข้าโจมตีใส่ ซึ่งเธอนั้นก็พยายามกลบเกลื่อนว่าเธอนั้นไม่เป็นอะไร และได้ขอตัวไปอยู่คนเดียวสักพักหนึ่ง เนื่องจากเธอนั้นต้องเข้าไปพูดคุยกับคาร่า ซึ่งมันก็ทำให้เพื่อนฝูงนั้นเป็นห่วงเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะแซน เมื่อหลายปีก่อนแซนนั้นเคยทำสัญญากับฟิก เกี่ยวข้องกับเรื่องของการ reset ว่าฟิกนั้นจะไม่ทำการ reset อีกครั้งหนึ่ง ส่วนคำตอบที่ฟิกตอบกับแซนไป นั่นก็คือเธอนั้นตกลงว่าจะไม่ทำการ reset อย่างแน่นอน และวันเวลาที่แสนสงบสุขก็ได้เริ่มต้นนับตั้งแต่ตอนนั้น ณ ตอนนี้ฟิกที่กำลังหาวิธีหยุดยั้งคาร่า เธอนั้นก็ได้พูดคุยกับคาร่าถึงเรื่องเก่าๆ ว่าตลอด สาม ปีที่ผ่านมาแม่งเอาแต่พูดถึงการ reset reset อย่างเดียว จนทำให้ฟิกนั้นรู้สึกรำคาญโคตรๆเลย โลกทั้งใบไม่ใช่ของมึงคนเดียวนะโว้ยคาร่า ฟิกไม่ได้กล่าว ซึ่งในระหว่างที่ฟิกกำลังบ่นถึงเรื่องที่ผ่านมา มันทำให้คาร่านั้นรู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมาก คาร่านั้นได้ผลักฟิกให้ล้มลงด้วยความโกรธแค้น พร้อมกับยื่นข้อเสนอบางอย่าง ถ้าหากเธอนั้นหมดทางเลือกในการแก้ไขสิ่งต่างๆ แล้วล่ะก็ เมื่อถึงตอนนั้นที่เธอนั้นตัดสินใจที่จะ reset ฉันจะเป็นฝ่ายชนะ พร้อมกับได้ควบคุมทุกสรรพสิ่ง แน่นอนว่าฉันให้เวลาแก สี่สิบแปด ชั่วโมง หรือก็คือ สอง วัน ในช่วงเวลานี้ฟิกนั้นต้องพยายามไม่ให้เกิดปัญหาต่างๆ เพื่อที่จะได้ทำให้ตัวเองนั้นไม่ต้องตัดสินใจที่จะ reset จากผลกระทบของการแทรกแซงของคาร่าที่กำลังคืบคลานเข้ามา หลังจากนั้นฟิกก็กำลังจะถูกรถชนจากแผนของคาร่านั่นเอง ในตอนนั้นแซนก็ได้เข้ามาช่วยฟิกได้ทันเวลา ณ ตอนนี้เพื่อนๆหลายคนนั้นเป็นห่วงฟิกเป็นอย่างมาก ซึ่งเธอนั้นก็ตอบกลับไปว่าเธอนั้นไม่เป็นอะไร ก่อนที่แซนจะได้พาตัวฟิกและแอสเรียลนั้นกลับมายังบ้านโดยการ teleport แน่นอนว่าการ teleport นั้นมันทำให้คุณแม่ทอเรียวนั้นตกใจเป็นอย่างมาก จนทำให้เธอนั้นต้องบอกให้แซนทุกครั้งที่ทำการ teleport โปรด teleport มายังหน้าบ้าน และเข้ามาทางประตู ซึ่งแน่นอนว่าแซนก็เหมือนจะตอบตกลงแหละ ก่อนที่แม่งจะทำแบบนี้หลายต่อหลายครั้งในอนาคต ณ ตอนนี้เหล่าเด็กๆก็ได้เข้ามาพูดคุยกันอย่างสนุกสนานเล่าเรื่องราวต่างๆให้กับคุณแม่ทอเรียวฟัง พร้อมกับคุณแม่ทอเรียวที่ได้สังเกตว่าฟิกนั้นมีอาการบาดเจ็บนิดหน่อย จึงได้ทำการรักษาให้ ซึ่งหลังจากที่คุณแม่นั้นทำการรักษาให้กับฟิก เธอนั้นก็ได้ยินเสียงบางอย่าง เสียงนั้นเป็นเสียงหลอนที่ดังเข้ามาในหัวของเธอ เสียงนั้นเป็นเสียงของคุณแม่ทอเรียวที่กำลังจะตาย มันเป็นเสียงที่คาร่านั้นต้องการให้ฟิกนั้นได้ยิน ในระหว่างที่ฟิกนั้นกำลังหวาดกลัวอยู่นั้น คุณแม่ทอเรียวตัวจริงก็ได้ทำการเข้ามาปลอบใจฟิก พร้อมกับความเป็นห่วงของแอสเรียลและแซนในระหว่างที่คุณแม่ทอเรียวกำลังปลอบใจฟิกอยู่พร้อมกับถามเหตุผลว่าเกิดอะไรขึ้น ในระหว่างนั้นแซนก็ได้อธิบายให้กับคุณแม่ฟังว่าฟิกนั้นแค่เครียดเกินไปเกี่ยวกับเรื่องของมนุษย์และ monster รวมทั้งเรื่องของโรงเรียนด้วยเช่นกัน ประมาณนั้นนะนะ เอาง่ายๆก็คือแซนนั้นพยายามอธิบายไม่ให้คุณแม่ทอเรียวนั้นคิดมากและเป็นกังวล พร้อมกับแซนได้ชวนฟิกไปยังร้านของกิลบี้เพื่อที่จะได้พูดคุย ซึ่งคุณแม่ทอเรียวนั้นก็อนุญาตให้แซนนั้นพาฟิกไปได้ ณ ตอนนี้แซนนั้นได้พาฟิกมายังร้านของกิลบี้เพื่อที่เขานั้นจะได้สังเกตการณ์และพูดคุย ในระหว่างที่ฟิกนั้นกำลังร้องเพลงอยู่ เขานั้นก็ได้พูดคุยกับกิลบี้ถึงเรื่องต่างๆ ในระหว่างที่ทั้งสองกำลังพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องสารทุกข์สุขดิบที่ผ่านมา กิลบี้ก็ได้บอกกับแซนไปว่านายนี่เหมือนกับพ่อของฟิกเลยนะ และมันทำให้น้ำมะเขือเทศนั้นพุ่งออกมาในทันที และหลังจากที่ฟิกนั้นร้องเพลงเสร็จแล้ว เธอนั้นก็ได้เข้ามาพูดคุยกับแซน แซนนั้นได้ถามฟิกไปว่าในวันนี้เธอเป็นอะไรหรือเปล่านะซึ่งฟิกก็ได้โกหกแซนไปว่า เธอแค่เห็นภาพหลอนหลังจากที่เธอนั้นดูหนังผีกับอันไดมาเมื่อคืนน่ะ แน่นอนว่าแซนนั้นยังคงเป็นห่วงอยู่ดี หลังจากนั้นแซนก็ได้เข้าสู่โหมดจริงจัง พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการ reset ว่าเธอนั้นจะไม่โกหกใช่ไหม ว่าเธอนั้นจะไม่ทำการ reset อีกเป็นครั้งที่สองน่ะ เอาตามตรงมันน่าจะ reset มาหลายต่อหลายครั้งแล้วล่ะ ณ ตอนนี้แซนนั้นก็พยายามบอกให้ฟิกนั้นสัญญากับเขาว่าเธอนั้นจะไม่ทำการ reset จนทำให้เขานั้นตะคอกใส่ฟิกว่าเธอนั้นพูดจริงใช่หรือไม่ ก่อนที่เขานั้นจะใจเย็นลง พร้อมกับบอกฟิกไปว่าเขานั้นเป็นห่วงเธอเป็นอย่างมาก เพราะว่าเห็นเธอนั้นวิ่งหนีออกไปตั้งแต่ตอนนั้น มันทำให้เขานั้นรู้สึกใจคอไม่ดี ฉันรู้สึกเหมือนว่าเธอนั้นกำลังกลัวบางสิ่งบางอย่างอยู่ ซึ่งแน่นอนว่าฟิกนั้นกำลังหวาดกลัวเกี่ยวกับเรื่องของคาร่า และคาร่านั้นกำลังจ้องมองฟิกอยู่ในกระจกนั่นเอง คาร่านั้นเข้ามาพูดคุยกับฟิก ซึ่งมันก็ทำให้ฟิกนั้นต้องพยายามสงบสติตัวเองเอาไว้ด้วยเช่นกัน เพราะไม่เช่นนั้นเมื่อไหร่ที่เธอนั้นถูกคาร่านั้นควบคุม บุคลิกของเธอนั้นจะเปลี่ยนกลายเป็นคนละคนในทันที ซึ่งในระหว่างนั้นเองก็ได้มีบทสนทนาของฟิกกับแซนนั้นเกิดขึ้น โดยที่ฟิกก็ได้มีการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องเก่าๆ พร้อมกับทำให้คาร่านั้นรู้สึกหงุดหงิดเป็นอย่างมาก เนื่องจากคาร่านั้นไม่ชอบการพูดคุยกับแซนเลยแม้แต่นิด ซึ่งในระหว่างที่คาร่านั้นกำลังบอกให้ฟิกนั้นหยุดพูดคุยกับแซน บุคลิกที่เต็มไปด้วยความรุนแรงนั้นก็ได้ตื่นขึ้น มันทำให้ฟิกนั้นเผลอบีบแก้วของกิลบี้นั้นแรงเกินไป จนทำให้มันมีรอยร้าวขึ้นมานั่นเอง หลังจากนั้นฟิกก็ได้ขอโทษกิลบี้ก่อนที่จะขอให้แซนนั้นพาเธอไปส่งบ้านให้หน่อย และวิธีที่แซนใช้นั่นก็คือการ teleport นั่นเอง และมันทำให้ทอเรียวนั้นรู้สึกตกใจกันอีกรอบหนึ่ง หลังจากที่พาฟิกนั้นมาส่งบ้าน แซนก็ได้พูดคุยกับฟิกเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่พวกเขานั้นจะไป มันมีบทสนทนาเกี่ยวกับเรื่องของวิญญาณมนุษย์อีกเล็กน้อย ซึ่งมันเกี่ยวกับพลังปณิธานว่าดวงวิญญาณมนุษย์ที่มีพลังปณิธาน จะมีพลังแห่งการ reset เกิดขึ้น ส่วนทางด้านดวงวิญญาณดวงอื่นนั้นจะไม่มี และทั้งสองก็ได้แยกย้ายจากกัน ฟิกนั้นได้เข้านอน แซนนั้นได้เดินทางกลับบ้าน ณ ตอนนี้ภายในห้องนอน ฟลิกและคาร่านั้นก็ได้เข้ามาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่ง ฟลิกนั้นเชื่อว่าเธอนั้นสามารถเอาชนะคาร่าได้ และจะต้องไม่พึ่งพลังของการ reset อย่างแน่นอน และจากคำพูดอวดดีนั่นเอง ก็ได้ทำการทรมานฟิกภายในจิตใจ ซึ่งแกคิดแล้วว่าการทรมานฉันเพียงเท่านี้จะทำให้ฉันยอมแพ้น่ะ ในระหว่างที่คาร่ากับฟิกแม่งกำลังถกเถียงกันอยู่นั่นเอง แอสเรียลนั้นก็ได้ร้องไห้ออกมาเพราะเขานั้นกำลังฝันร้าย ฟิกนั้นพยายามเข้าไปปลุกแอสเรียลให้ตื่นจากฝันร้าย ก่อนที่แอสเรียลนั้นจะเผลอโจมตีใส่ฟิก ซึ่งฟิกนั้นก็พยายามให้แอสเรียลนั้นตั้งสติเอาไว้ หลังจากนั้นทั้งสองนั้นก็ได้พูดคุยกัน แอสเรียลนั้นได้เล่าเรื่องราวในความฝันว่าเขานั้นกลัวที่จะตาย กลัวที่จะสูญเสียร่างกายนี้ไปและกลับคืนสู่ร่างดอกไม้ ซึ่งฟิกนั้นก็ได้ปลอบใจแอสเรียลว่านายจะไม่กลับไปเป็นร่างดอกไม้อีกแน่นอน รวมทั้งได้โชว์ให้เห็นว่าดวงวิญญาณของทั้งสองคนนั้นได้เชื่อมต่อกัน เพราะฟิกนั้นได้มอบดวงวิญญาณแห่งปณิธานครึ่งหนึ่งให้กับแอสเรียลเลยทำให้ทั้งสองนั้นต่างก็มีพลังปณิธานกันอยู่คนละครึ่ง และฟิกก็ได้ปลอบใจแอสเรียลก่อนที่สุดท้ายทั้งสองนั้นจะเข้านอนกัน และแล้วเช้าวันใหม่ก็ได้เริ่มต้นขึ้น ฟิกและแอสเรียลนั้นได้เข้ามาหาอัลฟี่เพื่อที่จะให้อัลฟี่นั้นช่วยตรวจสอบเกี่ยวกับดวงวิญญาณให้หน่อย เนื่องจากดวงวิญญาณของทั้งสองคนนั้นแบ่งกันคนละครึ่ง แน่นอนว่าอัลฟี่นั้นให้ความช่วยเหลือ และสามารถสร้างแท็บเล็ตที่สามารถวิเคราะห์ดวงวิญญาณของฟิกได้ แท็บเล็ตอันนั้นสามารถแสดงถึงค่าพลังชีวิต เลเวล และชื่อของฟิกได้ ซึ่งมันจะมีผลในอนาคตเกี่ยวกับชื่อของฟิกซ์ รวมทั้งเส้นสีฟ้าที่บ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงของดวงวิญญาณ ณ ตอนนี้ดวงวิญญาณของฟิกนั้นยังคงสงบดี แต่ในอนาคตมันจะต้องเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดแน่นอน ณ ตอนนี้ในระหว่างที่อัลฟี่นั้นกำลังวิจัยอยู่นั่นเอง ก็ได้มีเหตุการณ์ไฟไหม้เกิดขึ้นเพราะอันไดและพาเพลัสแม่งก่อเรื่องนั่นเอง ก่อนที่แอสเรียนั้นจะถูกบังคับให้กินอาหารสุดไม่อร่อยของพาเพลัส และหลังจากนั้นทั้งสองนั้นก็ได้ทำการอาบน้ำและเปลี่ยนเสื้อ ก่อนที่จะพูดคุยกันว่าจะไปทำอะไรกันต่อดี ซึ่งในจังหวะนั้นเองฟิกนั้นก็เกิดอาการแปลกประหลาดขึ้นมา เนื่องจากคาร่านั้นเข้ามาแทรกแซงภายในจิตใจของฟิกซ์ มันเลยทำให้ iPad นั้นได้แสดงค่าบางอย่างขึ้นมา เลเวลของฟิกนั้นกลายเป็นเลเวล ยี่สิบ เส้นสีฟ้าที่เป็นเหมือนเส้นชีพจร มันได้เต้นขึ้นมาเป็นสีแดง พร้อมกับอาการทรมานของฟิก เหมือนกับว่ากำลังถูกคาร่านั้นควบคุมร่างกาย ความทรงจำเก่าๆของคาร่านั้นไหลเข้ามาในหัว ณ ตอนนี้คาร่านั้นกำลังรู้สึกอิจฉาในตัวของฟิกซ์ เนื่องจากฟิกนั้นเป็นคนมอบชีวิตใหม่ให้กับแอสเรียล พร้อมกับคำพูดของแอสเรียลที่บอกกับฟิกไปว่า เธอคือเพื่อนแท้ของฉันเลย ซึ่งโดยความอิจฉาริษยาของคาร่า มันทำให้เธอนั้นต้องการฆ่าแอสเรียลที่อยู่ตรงหน้าทิ้งไป แต่ก็ถูกฟิกนั้นช่วยเอาไว้ทัน ณ ตอนนี้ฟิกนั้นสามารถกลับมาควบคุมร่างของตัวเองได้อีกครั้ง และก็ได้เข้าไปร่วมกลุ่มกับเพื่อนๆว่าจะดูหนังผีเรื่องอะไรดี และเรื่องราวในคืนที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสนุกสนานก็ได้จบลง มีการกินมัสเมโล่และได้เดินทางกลับบ้าน ซึ่งในระหว่างนั้นเองฟิกนั้นก็หันไปเห็นคาร่าที่มีท่าทางเปลี่ยนแปลงไป เหมือนกับว่าคาร่านั้นต้องการยึดครองร่างของฟิกให้ได้ในทันที และแล้วเช้าวันใหม่ก็ได้เริ่มต้นขึ้น ในวันนี้ฟิกและแอสเรียลนั้นต้องเข้าโรงเรียน โดยที่มีพาเพลัสนั้นเป็นคนเข้ามาช่วยเหลือในการทำอาหารกับคุณแม่ทอเรียว เนื่องจากพาเพลัสนั้นต้องการเรียนรู้การทำอาหารที่มากขึ้น ในระหว่างนั้นเองฟิกนั้นก็เกิดอาการแปลกประหลาด คาร่านั้นพยายามเข้ามาควบคุมร่างกายของฟิก ซึ่งฟิกนั้นพยายามต่อต้าน ก่อนที่เธอนั้นจะหันไปทางด้านของพาเพลัสพร้อมกับภาพหลอนที่เกิดขึ้น ในจังหวะนั้นเธอนั้นพยายามตั้งสติ และพาเพลัสก็ได้เข้ามาดูอาการของฟิกด้วยความเป็นห่วงว่าฟิกนั้นเป็นอะไรมากหรือเปล่า เพราะเขานั้นเป็นห่วงเธอเป็นอย่างมาก ถ้าหากมีอะไรก็บอกเขามาได้ และจากคำพูดของพาเพลัส มันก็ทำให้ฟิกนั้นใจเย็นลง และสามารถควบคุมร่างกายของตัวเองได้อีกครั้ง ณ ตอนนี้ฟิกและแอสเรียก็ได้ขอตัวเดินทางไปยังโรงเรียน ซึ่งก่อนจะไปฟิกก็ได้โอบกอดพาเพลัสด้วยความอบอุ่น พร้อมกับบุคลิกของคาร่าที่พยายามเข้ามาแทรกแซงฟิก มันเลยทำให้ฟิกนั้นต้องรีบออกจากบ้านไปในทันที ตัดไปยังเหตุการณ์หลังเลิกเรียน ฟิกและเหล่าเพื่อนพ้องที่อยู่ภายในโรงเรียนนั้นก็ได้พูดคุยกันว่าจะเล่นอะไรก่อนกลับบ้านกันดี นั่นก็คือการวิ่งไล่จับนั่นเอง ซึ่งในระหว่างที่ทั้งสี่นั้นกำลังวิ่งกันอย่างสนุกสนาน เจ้า monster kid นั้นก็ถูกเด็กมนุษย์คนหนึ่งนั้นเข้ามาแกล้งโดยการขัดขาให้ล้มพร้อมกับท่าทีไม่สนใจว่าเจ้า monster kid นั้นจะเป็นอะไร ซึ่งมันทำให้เพื่อนในกลุ่มฟิกนั้นไม่พอใจเป็นอย่างมาก นี่นายเอาจริงเหรอ นายกำลังอยู่ในโรงเรียนที่สร้างมาเพื่อเหล่า monster และมนุษย์อย่างแท้จริงนะทำไมนายถึงต้องทำเรื่องแบบนี้อีกล่ะ ในระหว่างที่เพื่อนมนุษย์ของฟิกนั้นพยายามปกป้อง monster kid อยู่นั่นเอง ฟิกก็ได้เข้ามาขัดจังหวะ ก่อนที่เธอนั้นจะขอเข้าไปเจรจาเองเฟลกพยายามขอร้องให้เด็กคนนั้นยอมเปิดใจในตัวของเหล่า monster และเลิกบูลลี่พร้อมกับเหยียดพวกเขาเสียที ซึ่งแน่นอนว่าเจ้าเด็กบ้านั้นไม่มีทางทำเช่นนั้น เด็กคนนี้ไม่คิดแม้แต่จะขอโทษหรืออะไรทั้งสิ้น เขาโทษว่าเป็นความผิดของฟิกที่พาพวกมันมาที่นี่เอง รวมทั้งเพราะภูเขาลูกนั้นที่ทำให้ฉันนั้นสูญเสียลุงของฉันไป แต่ทำให้เขานั้นไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้องขอโทษพวกมัน และทันใดนั้นเองฟิกนั้นก็มีท่าทีที่เปลี่ยนไป เธอนั้นพูดขู่เจ้าเด็กคนนั้นไปว่า จริงอยู่ที่ฉันเคยเจอคนแบบแกมามากมายแล้ว พวกเรา monster นะก็เหมือนกับมนุษย์ พวกเขานั้นมีจิตใจ เพียงแค่เพราะพื้นผิวภายนอกนั้นอาจจะดูน่ากลัวไปบ้างสำหรับ monster บางตัวก็ตาม แต่พวกเขานั้นมีจิตใจที่เมตตาและเป็นคนดี ถ้าหากฉันได้ยินคำพูดขยะจากปากแกอีกแล้วก็ แกคงรู้สินะว่าจะเกิดอะไรขึ้น ก่อนที่สุดท้ายฟิกนั้นจะยอมปล่อยไป ซึ่งก่อนที่ทั้งสองนั้นจะแยกจากกัน เจ้าเด็กบ้านั้นก็ได้พูดดินทาและเหยียดฟิกไปอีกเล็กน้อย ว่าพวกแกมันเป็นพวกขยะ และเป็นพวกตัวประหลาดภายในโรงเรียน และจากคำพูดนั้นมันทำให้ฟิกแทบเลือดขึ้นหน้า เธอนั้นได้เข้าไปซัดหน้าเจ้าหมอนั่นในทันที มันเกิดขึ้นพร้อมๆกับความนึกสึกนึกคิดของคาร่าที่เข้ามาแทนที่ฟิกซ์ โทสะของฟิกพร้อมกับบุคลิกที่เต็มไปด้วยความรุนแรงของคาร่า มันกระตุ้นให้ฟิกนั้นเข้าไปทำร้ายเจ้าหมอนั่นแบบไม่ลังเล ฟิกนั้นได้อัดเด็กบ้านั่นจนน่วม จนถึงขั้นที่จะใช้พลังเวทมนต์แห่งปณิธาน เผาเจ้าหมอนั่นให้ตายคาที่ ก่อนที่แอสเรียลนั้นจะพยายามเรียกสติฟิกซ์ และฟิกนั้นก็ได้สติกลับมาอีกครั้งหนึ่ง และฟิกนั้นก็ขอตัวเดินแยกออกจากเพื่อนฝูงไป พร้อมกับความรู้สึกของแอสเรียลที่ไม่อยากให้ฟิกจากไปเหมือนกับคาร่า และแล้วในวันนั้นก็ได้เกิดเหตุการณ์พายุหิมะเข้า และฉากก็ตัดไปทางด้านของทอเรียว ที่กำลังสอนการทำอาหารให้กับพาเปลัส ในจังหวะนั้นเองทอเรียวก็เห็นว่าโทรศัพท์นั้นมีสายเข้า และคนที่โทรมาหาทอเรียวนั่นก็คือเหล่าอาจารย์ที่อยู่ภายในโรงเรียนเหล่าอาจารย์นั้นได้เข้ามารายงานเหตุที่เกิดขึ้นว่าฟิกนั้นได้เข้าไปทำร้ายร่างกายเด็กมนุษย์คนหนึ่ง ซึ่งมันก็ทำให้ทอเรียวนั้นรู้สึกกังวลเป็นอย่างมาก ก่อนที่เธอนั้นจะขอตัวไปทำธุระข้างนอกเสียก่อน และฉากก็ตัดไปทางด้านของฟิกซ์ ณ ตอนนี้ฟิกนั้นได้พ่ายแพ้ให้กับคาร่า พร้อมจากความรู้สึกที่โกรธแค้นและบุคลิกของคาร่าที่เข้าครอบงำ ณ ตอนนี้คาร่าได้พูดเยาะเย้ยฟิกซ์ ทั้งเรื่องที่ฟิกซ์สุดท้ายก็ไม่สามารถแก้ไขสิ่งต่างๆได้ รวมทั้งเธอเองก็ไม่สามารถเปลี่ยนความคิดของเหล่ามนุษย์ทุกคนให้ยอมรับในตัวเหล่า monster ได้เช่นกัน และเมื่อฟิกได้ยินเช่นนั้นมันทำให้เธอนั้นไล่ให้คาร่านั้นหุบปากไป ก่อนที่เธอนั้นจะอธิบายถึงสิ่งที่เกิดขึ้น รวมทั้งเรื่องที่แกเข้ามาครอบงำร่างกายของฉันด้วยเช่นกัน ซึ่งในระหว่างที่คาร่ากับฟิกนั้นกำลังพูดคุยกันอยู่ ฟิกนั้นก็ได้มุ่งหน้าไปทางบ้านของแอสกอร์ณตอนนี้ฟิกนั้นเต็มไปด้วยความรู้สึกผิดเป็นอย่างมาก พร้อมกับเธอเองก็ไม่รู้จะไปพึ่งใครดี จึงตัดสินใจที่จะมาพึ่งแอสกอร์แทน ณตอนนี้ฟิกนั้นได้เข้ามาในบ้านของแอสกอร์ก่อนที่จะได้พูดคุยถึงสิ่งต่างๆ และแล้วฉากก็ตัดไปทางด้านของแซนที่เขานั้นกำลังเขียนบันทึกบางอย่าง ที่ใช้ภาษาวิงดิงในการเขียนบันทึก ก่อนที่พาเวลัสนั้นจะเข้ามาในห้องของเขาพร้อมกับรายงานข่าวสารที่เกิดขึ้น ว่าฟิกนั้นได้เข้าทำร้ายใส่เด็กมนุษย์คนหนึ่ง ซึ่งมันก็ทำให้แซนนั้นรู้สึกตกใจเป็นอย่างมาก และเขานั้นก็รู้สึกกังวลขึ้นมาในทันที ณตอนนี้และระหว่างที่แซนนั้นกำลังพูดคุยกับพาเพลัสอยู่ ก็ได้มีสายโทรศัพท์ดังขึ้นมา สายนั้นก็คืออัลฟี่ เธอนั้นพบว่า iPad ที่ใส่ข้อมูลดวงวิญญาณของฟิกเอาไว้นั้น มันกำลังเปลี่ยนแปลงไป ชื่อของฟิกนั้นเปลี่ยนไปพร้อมกับเลเวลที่เพิ่มขึ้น เส้นชีพจรสีแดงนั้นกำลังสูงขึ้น ณ ตอนนี้แซนนั้นได้ทำการมุ่งหน้าไปหาอัลฟี่ในทันที พร้อมกับขอ iPad นั้นมาดู ซึ่งเขานั้นก็พบว่ามันเป็นเลเวล ยี่สิบ จริงๆ แซนได้อธิบายเกี่ยวกับเรื่องเลเวลให้กับอัลฟี่ฟังว่าเลเวลหรือก็คือ love love ที่ย่อมาจากคำว่าระดับของความรุนแรง ซึ่งการที่ระดับของความรุนแรงนั้นขึ้นมาถึงระดับ ยี่สิบ นั้น จะต้องเกิดขึ้นจากการทำร้ายผู้คนทั้งหมดในโลก Underground เลยทีเดียว ซึ่งการที่ฟิกนั้นแทบไม่เคยฆ่าใครมาก่อน มันจะเพิ่มเลเวลได้อย่างไร มันเลยทำให้แซนนั้นนึกขึ้นมาได้ และได้ถามอัลฟี่กลับไปว่าเธอนั้นรู้จักเรื่องของไทม์ไลน์หรือเปล่าล่ะ ก่อนที่แซนนั้นจะอธิบายถึงสิ่งต่างๆ รวมทั้งเรื่องของการ reset และฉากก็ตัดไปทางด้านของฟิกซ์ที่กำลังพูดคุยอยู่กับแอสกอร์ เธอนั้นได้เล่าเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นภายในโรงเรียน ว่าเธอนั้นเผลอทำนิสัยรุนแรงใส่เด็กคนหนึ่ง มันทำให้เธอนั้นกลายเป็นเด็กไม่ดี ซึ่งท่าทีของฟิกนั้นก็เหมือนกำลังจะร้องไห้ มันทำให้แอสกอร์นั้นเข้าไปโอบกอดเธอ เขานั้นเข้าใจความรู้สึกของฟิกเป็นอย่างดี ก่อนที่เขานั้นจะเล่าเรื่องราวในอดีตเกี่ยวกับคาร่าให้ฟัง แอสกอร์เล่าว่าคาร่านั้นตกลงมาในโลก Underground และได้แอสเรียลนั้นเป็นคนช่วยชีวิตเอาไว้ และนับตั้งแต่ตอนนั้นคาร่าก็ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวดีเมอร์ แต่เธอนั้นมีดวงวิญญาณที่แตกต่างกับเหล่า monster จนกระทั่งวันหนึ่ง วันนั้นแอสเรียลนั้นถูกเหล่า monster นั้นกลั่นแกล้ง มันเลยทำให้คาร่านั้นรู้สึกไม่พอใจ เลยต้องการเข้าไปปกป้องแอสเรียลและได้อัดพวก monster พวกนั้นจนน่วม ซึ่งเธอนั้นก็ขอโทษทอเรียลไปว่าเธอนั้นได้ใช้ความรุนแรงไป ซึ่งมันก็ไม่ต่างกับฟิกเท่าไหร่ที่ได้เข้าไปปกป้องเพื่อนพ้อง หลังจากนั้นแอสกอร์ก็ได้เล่าเรื่องราวถึงการตายของคาร่าว่าคาร่านั้นป่วยจนเสียชีวิตไป ซึ่งตัวเขาเองก็รู้สึกผิดเป็นอย่างมากที่ไม่สามารถปกป้องอะไรได้เลย ฟิกนั้นก็ได้ทำการปลอบใจแอสกอร์ว่าไม่ใช่ความผิดของเขาหรอก ก่อนที่ทั้งสองนั้นจะทำการพูดคุยกัน ซึ่งแอสกอร์นั้นก็ได้เล่าถึงความหลังต่างๆที่ผ่านมา ความทรงจำดีๆต่างๆ ในอดีตพวกเรานั้นเคยอยู่ในความมืดมิดมานาน จนถึงตอนนี้ที่พวกเรานั้นได้เห็นแสงเดือนแสงตะวัน แต่ก็น่าเสียดายอยู่เรื่องหนึ่งที่แอสกอร์นั้นมีอดีตอันแสนอัปยศอยู่ภายในใจ เขานั้นอยากจะย้อนกลับไปแก้ไข เรื่องที่เขานั้นเผลอฆ่าเหล่าเด็กมนุษย์ไปมากมาย ซึ่งโดยความพูดเกี่ยวกับอดีตอันแสนเลวร้ายของแอสกอร์รวมทั้งความรู้สึกที่ว่าอยากจะกลับไปแก้ไขมัน มันก็เผลอทำให้ฟิกนั้นพูดเกี่ยวกับพลังของการ reset ขึ้นมา พลังที่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขอดีตได้ ซึ่งในจังหวะนั้นเองร่างกายของฟิกนั้นก็เริ่มถูกคาร่านั้นครอบงำ พอตอนนี้คาร่านั้นสามารถชนะฟิกได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ครบแล้ว สี่สิบแปด ชั่วโมง ฟิกนั้นถูกความสิ้นหวังนั้นครอบงำจิตใจมากเกินไป มันเลยทำให้เธอนั้นต้องการที่จะใช้พลังของการ reset ซึ่งในระหว่างที่ทั้งสองคนนั้นกำลังพูดคุยกันอยู่นั่นเอง แอสกอร์ก็ได้รับสายมาจากทอเรียว โดยทอเรียวนั้นมาถามแอสกอร์ว่าฟิกอยู่ที่นั่นหรือไม่ และในจังหวะนั้นเองร่างกายของฟิกก็เริ่มถูกคาร่านั้นครอบงำไปเรื่อยๆ คาร่าได้บอกกับฟิกเกี่ยวกับเรื่องที่พวกเรานั้นสัญญากันเอาไว้ ณ ตอนนี้ฟิกนั้นได้แพ้ให้กับคาร่าเรียบร้อย ก่อนที่ฟิกนั้นจะพาคาร่าไปยังปุ่ม reset และสิ่งที่คาร่าไม่คาดคิดนั้นก็เกิดขึ้น คาร่านั้นพบว่าปุ่ม reset นั้นหายไปครึ่งหนึ่ง ซึ่งมันก็ทำให้คาร่านั้นโกรธเป็นอย่างมาก อย่ามาเสแสร้งเหมือนกับเจ้าโครงกระดูกหน้าโง่นั่น ฟลิกนั้นก็ตอบกับคาร่ากลับไปว่า เธอนั้นไม่ได้โกหก และเธอก็ไม่ได้เสแสร้งแต่อย่างใด ปุ่ม reset น่ะกลายเป็นแบบนี้อยู่แล้ว และตัวฉันเองก็ยอมรับในบทลงโทษของเธอเช่นกันคาร่า แต่ทว่าเกมนี้น่ะมันได้จบลงไปนานแล้วล่ะ เธอน่ะไม่สามารถเล่นกับพวกเขาได้อีกแล้ว พวกเขานั้นไม่ใช่ทั้งของเล่น หรือสิ่งที่เธอนั้นสามารถควบคุมได้ ยอมรับซะเถอะ บทบาทของพระเจ้าน่ะหายไปนานแล้ว มีแต่ตัวเราเท่านั้นที่ต้องก้าวเดินต่อไป ไม่ใช่ยึดติดกับอดีตที่ขมขื่นเช่นนั้น เหมือนกับที่พ่อของเธอบอกไปแล้วนี่ ว่าการหมกมุ่นอยู่กับอดีตน่ะมันไม่ใช่สิ่งที่ดี พร้อมกับคำตอบที่คาร่าตอบกับฟิกไปว่า เธอนั้นไม่ยอมรับ และแอสกอร์ก็ไม่ใช่พ่อของเธอ คาร่านะตอนนี้หัวดื้อเป็นอย่างมาก เธอนั้นแทบจะคลุ้มคลั่งเหมือนกับเด็กเอาแต่ใจ ฟิกนั้นได้ด่าทอในตัวคาร่าไปว่า นี่แกไม่สำนึกบุญคุณของแอสกอร์กับทอเรียวเลยงั้นเหรอ พวกเขาอุตส่าห์มอบชีวิตใหม่ให้กับแก แต่ทำไมแกถึงยังทำตัวเช่นนี้ และตอนนี้เป็นตาที่ฉันโกรธบ้างแล้ว มันเป็นความผิดของเธอเองที่เอาแต่โหยหาสิ่งเหล่านั้น แล้วฟิกนั้นกำลังกดไปยังปุ่ม continue แต่ทว่าก็ถูกคาร่านั้นขัดจังหวะเสียก่อน ไอเด็กเวรนี่แม่งยังไม่ยอมรับอีกล่ะไอเด็กเอาแต่ใจเอ้ย คาร่านั้นได้เข้าตึงร่างของฟิก ก่อนที่จะกลายเป็นคนครอบงำร่างกายของฟิกโดยสมบูรณ์ ในจังหวะเดียวกันแอสกอร์นั้นได้เข้ามาหาฟิกพอคุณแม่อยากจะคุยด้วย แต่ทว่าฟิกนั้นได้หมดสติไปเสียแล้ว ร่างกายของฟิกมีของเหลวสีดำไหลออกมา ตอนนี้เธอนั้นกำลังถูกคาร่านั้นครอบงำ และฉากก็ตัดไปทางด้านของพวกแซนและอัลฟี่ ที่กำลังวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของไทม์ไลน์แซนนั้นได้เล่าถึงเรื่องราวในอดีตที่เกิดขึ้น เรื่องของพลังของการ reset และเหตุการณ์ต่างๆที่ผ่านมา ร่างของการ reset ทำให้เหตุการณ์ต่างๆ นั้นเกิดขึ้นไม่ซ้ำกัน และทฤษฎีที่ว่าทำไมฟิกถึงได้มีเลเวลถึง ยี่สิบ ได้ มีความเป็นไปได้ที่ว่าฟิกจากอีกไทม์ไลน์หนึ่งนั้น คือฟิกที่ได้ฆ่าเหล่า monster ไปมากมาย ซึ่งในระหว่างนั้นอัลฟี่ก็ได้เล่าถึงความรู้สึกของตัวเองว่าถ้ามีพลังแบบเดียวกันกับฟิกเธอนั้นจะเอามันไปใช้ทำอะไรบ้าง โดยส่วนใหญ่แล้วอัลฟี่อยากจะเอาพลังนี้ไปใช้ในงานวิจัยต่างๆ แต่มันก็น่าประหลาดใจที่พวกเขานั้นยังคงเห็นความจริงที่เกิดขึ้น จากสิ่งเลวร้ายที่เกิดขึ้นและผ่านไป ซึ่งทั้งสองคนนั้นก็ได้ทำการวิจัยต่อไป จนแยกไทม์ไลน์ออกเป็นสองแบบนั่นก็คือคาร่าและคาแรคเตอร์และอัลฟี่ก็ได้อธิบายให้กับแซนฟังเกี่ยวกับชื่อของคาร่าว่าเป็นชื่อของเด็กมนุษย์คนแรกที่ตกลงมาในโลก Underground และถูกแอสกอร์และทอเรียลนั้นรับเลี้ยงเอาไว้ ซึ่งแซนก็ตอบกับอัลฟี่ไปว่าใช่มันเป็นแบบนั้นแหละ แต่เขานั้นได้ยินมาว่าคาร่านั้นป่วยตายไป ส่วนแอสเรียลนั้นตายจากการถูกมนุษย์นั้นสังหาร ซึ่งมันก็ไม่น่ามีทางเป็นไปได้ แต่ทว่าอัลฟี่นั้นก็ได้อธิบายต่อไป เธอนั้นรู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้ แต่ทว่าจากข้อความที่ฟิกนั้นเคยส่งมาให้ มันมีชื่อของคาร่าอยู่ภายในนั้น ทางข้อความที่ว่านั่นไม่ใช่ตัวของฉัน หรือสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น ราวกับว่ามีคาแรคเตอร์อีกหนึ่งตนที่อยู่ภายในร่างของฟิกซ์ ซึ่งแซนเองก็ยังคงไม่เข้าใจ เพราะคาร่านั้นตายไปนานแล้ว มันไม่น่าอยู่ในร่างของฟิกได้นี่ หลังจากนั้นอัลฟี่ก็ได้อธิบายต่อไป ใช่มันเป็นแบบนั้นแหละ หลังจากที่ทอเรียวนั้นถูกเนรเทศไปอยู่ภายในรูน เธอนั้นก็ได้เฝ้ารอเด็กมนุษย์ที่ตกลงมา และในพื้นที่ตรงนั้นก็เป็นพื้นที่ฝังศพของคาร่าเช่นกัน มีความเป็นไปได้ที่ว่าเด็กมนุษย์ที่ตกลงมาในโลก Underground นั้น อาจจะเผลอทำการปลุกวิญญาณของคาร่าขึ้นมา เพราะดวงวิญญาณของมนุษย์นั้นยังคงสภาพอยู่ในโลกหลังความตายได้ เหมือนกับเหล่าดวงวิญญาณมนุษย์ทั้งหกดวงนั่นเอง ซึ่งมันแสดงให้เห็นว่าดวงวิญญาณของคาร่านั้นยังคงสถิตอยู่ที่หลุมศพของตัวเอง แตกต่างกับเหล่าดวงวิญญาณดวงอื่นที่ถูกเก็บผนึกเอาไว้ และมีความเป็นไปได้ที่ว่าพอดวงวิญญาณของคาร่าที่เป็นพลังปณิธาน นั้นได้เข้าไปสิงสถิตอยู่ภายในหัวของฟิกซ์ สมมุติว่าเป็นเช่นนั้น แถมยังสามารถควบคุมร่างกายของฟิกซ์ได้อีกด้วย อย่างไม่รู้ตัวอย่างนั้นเหรอแซนกับอัลฟี่นะตอนนี้พวกเขานั้นพบเจอกับปัญหาใหญ่หลวงที่เกิดขึ้น พวกเขานั้นเริ่มรับรู้ได้แล้วว่าคาร่านั้นกำลังสิงอยู่ในร่างของฟิกซ์ และฉากก็ตัดไปทางด้านของแอสกอร์ที่รีบพาฟิกเดินทางมายังบ้านของทอเรียว ซึ่งเขานั้นก็ได้ส่งตัวฟิกให้กับทอเรียวไป ก่อนที่เขานั้นจะขอตัวกลับไปยังบ้านของเขา แต่ก็ถูกทอเรียวนั้นขัดจังหวะเสียก่อน และขอให้แอสกอร์อยู่ที่นี่ด้วย ซึ่งในระหว่างที่ครอบครัวดีเมอร์นั้นกำลังเป็นห่วงฟิกอยู่นั่นเอง แซนก็ได้ teleport มาหาทอเรียวในทันที แน่นอนว่ามันทำให้ทอเรียวนั้นตกใจอีกแล้ว แม่งเอ้ยมึงมาได้ทุกเวลาจริงๆ แซนนั้นได้ขอโทษทอเรียวไป ก่อนที่จะบอกเหตุผลว่าเขามาที่นี่เพื่อที่จะอธิบายสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น ในจังหวะนั้นเองอัลฟี่ก็เห็นว่าที่มือของแอสกอร์นั้นมีของเหลวสีดำติดอยู่ แอสกอร์ได้อธิบายให้กับอัลฟี่ฟังว่ามันติดอยู่ที่ดวงตาของฟิกน่ะ ซึ่งอัลฟี่ก็ไม่รีรอที่จะทำการวิจัยมันในทันที และฉากก็ตัดไปทางด้านของแอสเรียลที่ได้ขึ้นไปยังห้องนอนเพื่อไปหาฟิกซ์ และพบว่าฟิกในตอนนี้ได้ถูกคาร่าครอบงำโดยสมบูรณ์ ณ ตอนนี้แอสเรียลพยายามเรียกสติให้ฟิกนั้นตื่นขึ้นมา เพราะตอนนี้คาร่านั้นได้ครอบงำร่างของฟิกไปแล้ว แอสเรียลนั้นพยายามเจรจา ณตอนนี้เขานั้นรู้แล้วว่าคนที่อยู่ในร่างกายของฟิกนั่นก็คือคาร่าเขานั้นพยายามพูดคุยกับคาร่าและเกลี้ยกล่อมทำไมคาร่านั้นต้องทำแบบนี้กับฟิกซ์แน่นอนว่าเมื่อคาร่าได้ยินชื่อของฟิกซ์ทำให้คาร่านั้นเข้าโจมตีแอสเรียลในทันทีด้วยความอับแปลกใจและความอิจฉาของคาร่านั้นมันทำให้เธอนั้นมองว่าแอสเรียลคนนี้เป็นแอสเรียลคนละคนที่เธอนั้นรู้จักแอสเรียลนั้นพยายามเรียกสติของคาร่าให้กลับมาเนื่องจากเขานั้นไม่อยากให้คาร่านั้นทำเรื่องเลวร้ายแบบนี้ต่อไปซึ่งคาร่านั้นไม่ฟังเธอนั้นกำลังใช้มีดโจมตีใส่แอสเรียลแต่ทว่าความทรงจำเก่าๆนั้นก็เข้ามาซึ่งมันทำให้คาร่านั้นเกิดอาการลังเลก่อนที่เธอนั้นจะรีบหนีจากแอสเรียลไปซึ่งก็ได้มีคำพูดของฟิกทิ้งท้ายเอาไว้ว่าเธอนั้นต้องการให้แอสเรียลช่วยเหลือเธอซึ่งมันทำให้เหล่า monster ทุกคนนั้นรู้ว่าณตอนนี้ที่บ้านนั้นกำลังเกิดเหตุการณ์เลวร้ายอยู่จากเสียงกระจกแตกที่ดังขึ้นมานั้นมันทำให้เหล่า monster นั้นต้องรีบขึ้นไปเช็คบนห้องนอนและพบว่าที่ห้องนอนนั้นแอสเรียลกับฟิกนั้นหายตัวไปและฉากก็ตัดไปทางด้านของฟิกซ์ที่กำลังถูกคาร่านั้นควบคุมคาร่านั้นต้องการที่จะฆ่าแอสเรียลและเอาดวงวิญญาณของตัวเองนั้นกลับมาฟิกนั้นไม่สามารถต่อต้านคาร่าได้เธอนั้นถูกความมืดนั้นจองจำอยู่ซึ่งเธอนั้นก็ขอโทษทุกคนเพราะเธอนั้นไม่สามารถทำอะไรได้อีกต่อไป ณตอนนี้เหล่า monster นั้นต้องประชุมกันว่าต้องทำอะไรกันต่อไปดีพวกเขานั้นต้องออกตามหาฟิกและแอสเรียลซึ่งเหล่า monster บางส่วนนั้นยังไม่รู้ว่าณตอนนี้ฟิกนั้นได้ถูกคาร่านั้นครอบงำอยู่มีเพียงแค่แซนและอัลฟี่ที่พอคาดเดาเหตุการณ์ได้และฉากก็ตัดไปทางด้านของแอสเรียลและคาร่าที่กำลังต่อสู้กันอย่างดุเดือดแอสเรียลนั้นพยายามเกลี้ยกล่อมให้คาร่านั้นใจเย็นลงแต่ทว่ามันก็ไม่สำเร็จคาร่านั้นไม่ยอมพลาดโอกาสที่จะเอาปุ่ม reset กลับคืนมาอย่างแน่นอนในจังหวะนั้นเองมันเลยทำให้แอสเรียลนั้นโกรธขึ้นมาจึงทำให้เขานั้นใช้พลังของร่างดอกไม้เข้าโจมตีใส่คาร่าก่อนที่เขานั้นจะทำการสงบสติอารมณ์เพราะเขานั้นไม่ชอบที่จะใช้ความรุนแรงแต่ก่อนที่จะพบว่าเขานั้นเผลอโจมตีใส่ร่างของฟิกไป ซึ่งความจริงแล้วมันเป็นเพียงแค่กับดักผ้าพันคอนั้นเป็นเพียงแค่ตัวล่อแอสเรียลนั้นกำลังจะถูกคาร่านั้นสังหารแต่ก็ได้พาเพลัสนั้นช่วยเอาไว้พาเพลัสที่ฟังคำตอบจากแซนว่าฟิกนั้นเป็นอะไรณตอนนี้เขารู้แล้วว่าจะช่วยฟิกยังไงดี เขานั้นได้เข้าปกป้องแอสเรียลและพยายามเกลี้ยกล่อมคาร่าในร่างของฟิกพร้อมกับใช้พลังเวทมนต์เข้าโจมตี combo กับแอสเรียลจนสามารถสยบคาร่าลงได้ก่อนที่พวกเขาทั้งสามนั้นจะทำการเจรจาพาเพลัสนั้นไม่ต้องการที่จะต่อสู้เขานั้นพยายามเกลี้ยกล่อมให้คาร่านั้นใจเย็นลงและด้วยความใสซื่อของพาเพลัสมันเลยทำให้แอสเรียลนั้นรู้สึกแปลกใจก่อนที่คาร่านั้นจะฉวยโอกาสเข้าโจมตีใส่แอสเรียลแต่แอสเรียลนั้นก็ได้ตั้งตัวทันหลบการโจมตีของคาร่าเอาไว้ได้พาเพลัสที่มีท่าทีแบบไม่เข้าใจทำไมพวกมึงต้องต่อสู้กันมันทำให้เขานั้นเข้าไปขัดจังหวะอีกรอบ เขานั้นพยายามพูดคุยกับคาร่าพร้อมกับได้ถอดเสื้อที่มีคำว่า Dance Boy นักเต้นโคตรเทพและมีท่าทีเหมือนจะชวนทั้งสองคนนั้นมาเต้นด้วยกันจนทำให้คาร่าแม่งรู้สึกรำคาญและเข้าโจมตีใส่พาเปลัสซึ่งโชคยังดีที่พาเปลัสนั้นใส่ชุดเกราะมาด้วยเลยทำให้บาดแผลนั้นไม่ลึกมากแอสเรียลนั้นได้เข้าไปดูอาการของพาเปลัสอย่างเป็นห่วงซึ่งในจังหวะเดียวกันแซนนั้นก็ได้เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและคาร่าก็ได้หันกลับไปพูดคุยกับแอสเรียลสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นมาตลอดสามปีฟิกนั้นเป็นคนขัดจังหวะเธออยู่ตลอดเวลาแต่ถ้าว่าในตอนนี้ ฟิกนั้นไม่สามารถขัดขวางอะไรเธอได้อีกต่อไป และในจังหวะที่คาร่านั้นบอกทั้งสองคนว่าอยากจะพูดอะไรสั่งเสียหรือไม่ คาร่านั้นก็ได้ร้องไห้ออกมา ภายในจิตใจที่มืดมน ลึกๆแล้วเด็กคนนี้ก็มีความโหยหาเพื่อนและความรัก เรียกว่าลึกๆแล้วเด็กคนนี้นั้นไม่ต้องการฆ่าใครอยู่แล้ว ณ ตอนนั้นพายเบลัสได้หาโอกาสดีๆในการพูดคุยกับคาร่าถึงมนุษย์อีกคนหนึ่งที่อยู่ภายในตัวของฟิกซ์ ฉันขอโทษที่ฉันไม่รู้มาก่อนว่ามีตัวตนของเธออยู่ด้วย เธอคงจะเหงาสินะ ที่ไม่ได้รับความสนใจหรือแม้แต่การพูดคุยอะไรสักอย่างเลย มันคงจะเต็มไปด้วยความรู้สึกโศกเศร้าสินะ ฉัน The Great Papyrus พร้อมที่จะให้ความสนใจกับเธออยู่เสมอ และด้วยความพูดนั้นเลยทำให้เด็กปากไม่ตรงกับใจนั้นร้องไห้ขึ้นมา และเรื่องราวของ endertale ในตอนปัจจุบันก็ได้จบลง สรุปตั้งแต่ part ที่หนึ่งจนถึง part ที่สิบเอ็ด แม่งปาไปสี่ชั่วโมงโคตรนานเลยจริงๆ ยังไงก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่รับฟังจนจบ จี จี ดับเบิลยู พี Good Game Will Play พากย์เสียงตั้งแต่ตีสองดันเสร็จตีห้าจะหกโมงเช้าแล้วเนี่ย ไว้ตัดตอนเช้าเลยกันบาย